ค่ะก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูป้อนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่2กันนะคะ ชื่อว่าการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ในหน้าที่ 72 ถึง 76 นะคะ แต่ว่าก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งใจฟังที่คุณครูสอนก่อนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์และก็มนุษย์นะคะว่ามีอะไรบ้าง และสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ มีประโยชน์อย่างไรนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับสัตว์นะคะ สัตว์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องการปัจจัยต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ สัตว์นะคะจะเจริญเติบโตได้จะต้องอาศัยอะไรบ้างคะ จะต้องอาศัยอาหาร อากาศ และน้ำนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญ ส่วน ที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่อาศัยถือว่าเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต แต่ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนั่นเอง นะคะ ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ยังเป็น สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการทำให้สัตว์เนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ มีความแข็งแรงและปลอดภัยนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนมาดูรูปภาพไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ รูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพสัตว์นะคะที่อยู่ในป่านั่นเอง สังเกตเห็นไหมคะว่าสัตว์นะคะจะมีแหล่งที่อยู่อาศัยอย่างเช่น เจ้านกฮูกนะคะก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ แล้วก็ ฮิปโปนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำ นั่นคือแหล่งที่อยู่อาศัยของฮิปโปนั่นเอง แล้วก็ยีราฟตัวนี้นะคะ ก็กำลังกินน้ำอยู่นั่นเองค่ะ ยีราฟหรือสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะต้องการน้ำนะคะ ที่จะไปใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ นักเรียนเห็นไหม กระต่ายตัวนี้นะคะ อาจจะกำลังกินหญ้าอยู่นะคะ นักเรียน ต่อไปเรามาดูสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะ ทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ จะ ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ในการดำรงชีวิตนะคะ สิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ก็จะมีหนึ่งเลย อากาศนะคะ อากาศเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ อากาศที่เราใช้หายใจเนี่ยจะต้องเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ ถ้าเราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์แล้วนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเรานั้นสดชื่นและแข็งแรงนั่นเอง ต่อไปเรามาดู อาหาร อาหารนะคะ ก็สิ่งมีชีวิตจะต้องการอาหารเพื่อสร้างพลังงานและช่วยให้ร่างกายเรานั้นเจริญเติบโตแข็งแรง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยมนุษย์และสัตว์เรานะคะ ใช้ที่อยู่อาศัย เพื่อความอบอุ่นและปลอดภัยจากศัตรู และใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อป้องกันความร้อน ความหนาว ลม แดด ฝน และก็พยานอันตรายต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละคนหรือสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันนั่นเอง ค่ะ นอกจากอากาศ อาหาร แล้วก็ที่อยู่อาศัยแล้ว สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ ก็จะยังมี น้ำนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและร่างกายเนี่ยต้องการมากที่สุด เพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบที่มีมากที่สุดในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราชุ่มชื้นแล้วก็สดใส และสัตว์นะคะก็ยังต้องการน้ำเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกับมนุษย์เรานะคะ ต่อไปจะเป็นยารักษาโรคนะคะ ยารักษาโรคเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ เมื่อเราเจ็บไข้หรือว่ามีอาการ ไม่สบายนะคะ เราจะใช้ยารักษาโรคในการป้องกันโรคต่างๆนะคะ ซึ่งยารักษาโรคนะคะก็จะมีทั้งที่เป็นยาสมุนไพรจากธรรมชาติ และยาที่ได้จากการสังเคราะห์ขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้าที่เราใช้สวมใส่ ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง เสื้อผ้านะคะก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เราใช้สวมใส่เพื่อห่อหุ้มร่างกาย และเพื่อป้องกันอากาศที่หนาว ป้องกันลม ป้องกันแสงแดดนะคะ ทั้งหมด 6 ชนิด 6 อย่างนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์แล้วก็ของสัตว์นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนอกจากสัตว์แล้วก็มนุษย์แล้วสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมี พืชนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพืชกันนะคะ ค่ะสิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพืชนะคะ พืชนะคะต้องการสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตนะคะ ก็จะมีน้ำ แสง อากาศ ธาตุอาหารนะคะ โดยพืชเนี่ยจะใช้น้ำในการงอกของเมล็ด สร้างอาหารและก็ลำเลียงอาหารและธาตุอาหารนั่นเอง ใช้แสงในการสร้างอาหาร ใช้อากาศนะคะในการงอกของเมล็ด หายใจแล้วก็สร้างอาหาร ส่วนธาตุอาหารนั้นนะคะ ใช้เพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้เป็นปกตินั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนไปในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ รวมถึงประโยชน์ของสิ่งเหล่านั้นนะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วหรือดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบบันทึกกิจกรรมในสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ ในหน้าที่ 72 ถึงหน้าที่ 76 นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ